สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังพารวยนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตามรับชมในคลิปนะคะ แอดก็ขอตัวเลขแนวทางกับปู่ต่อจากเขา09มาแล้วนะคะ ก็เลยขอตัวเลขขอจุดธูปต่องวดนะคะ จุดธูปต่องวดพี่น้อง เจ๊ตังได้789มื้อนั้นก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิปบอก FC นะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะได้ดูหรือว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ดูนะคะ บางคนก็นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคลาภนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ บางคนเสี่ยงก็อาจจะได้นะคะ 7997 ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่โชคดีด้วยนะคะ มีไผโชคดีก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้อง หรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งหรือบ่ได้เบิ่งจังใดคอมเมนต์มาได้นะคะ ทักทายกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ พี่น้องหลังจากที่เฮาขอปู่แล้วได้2งวดติด มื้อนี้นะคะ เจ๊ตังจะขอตัวเลขแนวทาง มาฝาก FC ต่องวดเลยนะคะ วันนี้นะคะวันที่เราจุดธูปนะคะ เป็นวันที่ 18 มกราคม พศ 2568 จะขอแนวทางในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2568 ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะว่าเมื่อนี้แอดจุดธูปขอต่องวดจะได้เป็นตัวไหนนะคะ
ปู่ด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวไหว้ปู่ด้วยกันเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคาคันธปาริตัง สาธุ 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 สาธุเด้อพี่น้อง ขอพรโชคลาภนะคะ กับปู่องค์ดำนะคะ ขอพรเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ก็เป็นรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้เนาะ จุดธูปให้ปู่ก่อน เดี๋ยวเราจะจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ขอต่องวดเลยนะคะ เพราะว่าปู่ชอบให้ถ้าต่องวดแล้วจะแม่นนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอเป็นต่องวดในวันนี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวขอจุดก่อนเด้อพี่น้อง ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจุดธูปกันเลยนะคะ ไม่ชัด อ่ะโอเคค่ะ ใครที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ ของเจ๊ตังคนภูไทยนะคะท่านผู้ชมก็ได้ขอปู่องค์ดำนะคะ2งวดติดเนาะงวดแรกได้09นะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็แตกตำราวมาแล้วนะคะ601นะคะ ก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญสร้างหลังคาให้กับปู่นะคะ แล้วก็ซื้อไฟซื้อน้ำซื้อผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาร่วมทำบุญกับปู่นะคะ เจ๊ตังก็ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ด้วยนะคะ ที่ร่วมทำบุญมา ขอให้ FC มีโชคต่องวดนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้นะได้ลงตัวเลขไปหลายคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เป็นรัฐบาลไทย 789 789 นะคะ เพราะว่าลงไปทางเพจทางช่องนะคะ ทั้งเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยแนวทางโชคลาภแล้วก็ทั้งแฟนเพจแฟนช่องนะคะ พี่ยูด้วยนะคะ งวดนี้จะเป็นตัวเลขของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ตัวแรกได้มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกเป็นใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ปู่เพิ่นให้แล้วนะคะ
ปู่ให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ขอต่อลูกงวดเลย ขอต่องวดนี่เจ๊ตังว่ามันหมาน แต่ว่าคันโดนๆไปจังมาขอนี่ FC กะบางคนก็ว่าไม่เห็นลงเลยลงช้า ทีนี้นะคือจะขอต่องวดตลอดเลยนะคะ ฝาก FC ไว้ด้วยสำหรับคนที่ไม่เห็น ถ้าเห็นแล้วก็จดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมพี่น้องนะคะ แต่ว่าส่วนมากคันเบิ่งตะเว้นนี่ก็จะลืมเด้นะคะ ก็จะลืมกันเนาะ ถ้าแม่นว่าตัดเล่นมันก็เข้าพี่น้อง ถ้าตัดเล่นนะยังไงมันก็เข้าเนาะ 79ไหม 789 มันเป็นเลขเรียงนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ มันเป็นเลขเรียงงวดวันที่17รอดูซิว่างวดนี้เลขจะเรียงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จะคือเลข2ได้บาทนี่3 3 2จะเป็นเลขเรียงไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน3 2 1วะเนาะ1ไหมถ้า3 2 1จะเป็นเลขเรียงเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ก็ใครได้ดูก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ งวดที่ผ่านมา หรือว่าใครมีโชคก็คอมเมนต์มาให้ชื่นใจหน่อย ปู่ท่านเมตตาแล้ว แต่ว่าบางคนก็ดูแต่ก็ไม่ได้ซื้อก็มีเนาะ บางคนก็ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อตัวที่นั้นก็เป็นได้นะคะ แต่ได้ยินว่าเลขงวดก่อนเนี่ย มันดังมันอั้น งวดนี้บ่น่าจะอั้นดอกตัวนี้ มันเลข3หรือเลข5เลข3เนาะใช่เลข3 3มา2มา รอลุ้นตัวสุดท้าย ว่าจะได้ตัวไหน กล้องคือว่าชัดแต่พี่น้อง กล้องชัดแน่3มา2มา อย่าบอกเด้อ ว่า เป็น 325 เดาพี่น้อง แอดเดานะคะ แต่ไม่รู้ว่า มันคล้ายๆไง มันเหมือนแบบมีขีดอยู่ใต้เลข2ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยแชร์ช่วยแชร์ให้หน่อย มีใครบ้างที่ยังไม่เคยไลค์ก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคลาภเด้อพี่น้องค่ะ สาธุ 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 3 2 3แน่ๆ 323เป็นเลขหาบ เลข1ไม่น่าจะใช่ แต่ก็ไม่แน่เนาะ ไม่แน่ ไม่แน่ เนี่ย <laughs> พี่น้อง มันชัดบ่นี่ท่านผู้ชม กล้องมันชัดไหม คอมเมนต์ให้หน่อยมันชัดหรือเปล่ากล้องนี่มันเหมือนไม่ชัดเลยนะ หาบแล้วบานนี่ โอ้ยชนขาโต๊ะขอโทษที FC ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าท่านไหนที่มองเห็นในเลขทูบนะคะ มี FC บางท่านเนาะก็บอกมาว่าไม่ต้องจับปิงปองนะเจ๊ตัง เจ๊ตังกะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยหลายๆคนว่าจะให้จับปิงปอง2ตัวไหมนะคะ ถ้าจับแค่2ตัวก็ไม่น่าจะเยอะนะ เจ๊ตังก็อยากจับอยู่เพราะว่าเคยจับแล้วมันเข้าหลายงวดอยู่นะ เคยจับปิงปองมาตลอดส่วนมากนะปู่จะให้เลขปิงปองหลังๆมาเนี่ยปู่ให้เลขทูบแล้วให้เลขทูบตลอดนะคะ แต่ว่าปิงปองก็เคยเข้าอยู่นะคะ เจ๊ตังก็เลยฝากถาม FC หลายๆท่านที่เข้ามาดูว่าจะให้จับปิงปองไหม ถ้าจับปิงปอง แต่วันนี้ยังไม่จับนะ ถ้าจับปิงปองเนี่ยจะจับแค่2ลูก เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2568 สำหรับงวดนี้ก็ฝาก FC ไว้ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชม ตัวแรกท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน เจ๊ตังก็มั่นใจว่าเป็นเลข3 323 เป็นเลขหาบนะคะท่านผู้ชม อ่ะฝาก FC ไว้แล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ งามบ่พี่น้องเลขงามบ่ บ่อ่านบอกเลขแบบนี้ อ่ะสรุปตัวนี้เด้อ สาธุสาธุปูให้ FC ให้เพิ่นมีโชคเด้องวดนี้ ให้ FC ให้เพิ่นได้เห็นได้อย่าให้ได้เพิ่นได้กายได้ปูเอ้ย ถึงมา2 งวดแล้วแต่ว่า FC บางคนเพิ่นก็บ่เห็นปู่เอ้ย ให้เพิ่นเห็นเด้อบัดนี้เด้อก่อนที่จะลงคลิปลงไลฟ์จะพาไปชมผักก่อน เจ๊ตังปลูกผักไว้นะคะก็ มาเบิ่งผักว่าจะไปลกผักเมื่อกินได้เนี่ย จะไปกินที่บ้านกินกระปนกระปูพี่น้อง นี่อันนี้เพิ่นหดจนใบหักเบิด เนี่ย นี่ก็ผักนะคะ เอาก็สิลกผักนี่แล้วไปกินลกไปบ่งพร้อม ลกมาบ่งพร้อมพี่น้องผักงามเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนะคะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศที่บ้านสวนอากาศดีพี่น้อง นอนสวนมานี่ นอนสวนผักก็มาปลูกไว้แล้วอะ ปลูกไปมือละนิดละหน่อย พ่อใช่เพิ่นให้เม็ดผักมาพี่น้องปลูกขึ้นงามเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แต่ว่าก็เม็ดขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ดนเป็นปีแล้วนะคะ นี่เจ๊ตังซื้อมาจากตลาด60 บาทได้เป็นนานพี่น้อง กำลังงาม อันนี้ก็เป็นไอ้ ผักกวางตุ้ง มันแบบทีๆเนี่ยเฮาบ่มีหม่องปลูกเขาก็เลยหว่านจีมกันไปเลยอันนี้ผักกาดหินด้วยนี่ ผักกาดหินรู้จักผักกาดหินบ่เนาะท่านผู้ชม อันนี้จะถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้หน้าปัง เพิ่นเฮ็ดหน้าปังตัวพี่น้อง มีหน้าอยู่เห็นบ่บรรยากาศ เขียวขจี สวยงาม เงินถือเลขเนาะพี่น้องเนาะซื้อหน้าไว้เลยบ่แม่นขายหน้าคือเขาว่าเด้พี่น้อง ถือเลขเขาก็ซื้อหน้าตัว ถือเลขงวดนี้สิซื้อหน้าต่อเลยนี่ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงๆรวยๆในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะยังไงก็ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ